สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ สำหรับผู้ติดตามที่ ติดตามกันมาตั้งนานเนาะประมาณ สามพัน สี่พัน คน นะฮะ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ เอ่อสิบแปด สิบแปด เดือน เมษายนนะฮะ สำหรับ คลิปที่ห่างหายไปกันนาน วันนี้จะมา รีวิว เรื่องการ์ดนะครับ การ์ดที่ว่าโดน แม่คะนิ้ง เมื่อปีที่แล้วตัดออกไปเกือบหมดทั้งแปลง ไม่ใช่ว่าเกือบหมดหมดทั้งแปลงนะครับ ตอนนี้ก็ผลิดอกออกผลมาใหม่ละ ออกมาใหม่แล้วนะครับนะครับ งามละ เก็บได้แล้วครับเก็บยอดได้ละ งามสวยแล้วครับ นี่ เยอะแยะเลยครับตอนนี้ ประมาณ น่าจะเป็นประมาณเกือบสิบไร่นะครับอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนแม่คะนิ้งลง สูง ตอนที่ยังไม่ได้ตัดก็สูงประมาณน่าจะประมาณสัก เกือบสองเมตรนะครับเนาะตอนนี้ตัดเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้เอง ตัดต่ำขนาดนี้เลยครับ ตัดต่ำนี่เลย ประมาณห้าสิบเซนเองตอนนี้งอกมาแล้ว ของใหม่ออกมาแล้วครับ ห่างหายไปกันนานไม่ได้มาไลฟ์ ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามประมาณพันกว่าคนนะ คนสั่งการ์ดผมมาเยอะเลยสั่งก้าพันนะครับ สั่งก้ามัน เขาให้ผมประมาณเอ่อ หนึ่งก้าต่อหนึ่งพันบาทผมยังไม่มีปัญญาที่จะส่งไปให้เขานะครับ หนึ่งก้าหนึ่งต้นกล้าเขาให้หนึ่งพันบาท แต่ผมอยู่อิสราเอลผมไม่มีปัญญาที่จะส่งไปให้เขาผมต้องบอกให้เขาว่า รอให้ผมกลับบ้านซะก่อนแล้วก็ไปเพาะ ปลูกซะก่อน ถึงจะ จัดส่งให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ทางเมืองไทย ได้เอาไปทดลองปลูกกันนะครับแต่ที่นี่เขาก็ขายกันแบบยังไงอะ ก้าหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ากี่บาทนะ ต้นกล้าเฉพาะต้นกล้าเดียวนะแต่ถ้าว่าเขาเด็ดยอดมันขายก็ ขีดหนึ่งประมาณสี่สิบเช็คสี่สิบเช็คก็ประมาณ สี่ร้อยบาทบ้านเรานะครับ แต่ถ้าว่าถ้าจะไปเพาะกล้าที่นู่นก็ คนทั้งบ้านเราคนในเมืองไทย ให้ผมมาแล้วประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งต้น นะครับ สั่งมาแล้วสองร้อยกว่าสามร้อยกว่าต้น ผมไม่มีปัญญาส่งให้ครับตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้กลับบ้านยังไม่ได้ไปเพาะเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ